บทที่ แปดสิบ เจียงยูผู้ดื้อรั้น เจียงจงเทียนผงะเล็กน้อยการปรากฏตัวของเจียงหยูซินในวันนี้ทำให้เขารู้สึกแปลกเล็กน้อย แม่ แม่เธอรอดแล้ว เจียงหยูซินก้มศีรษะของเธอ เดิมทีเธอยังคงรู้สึกผิดเล็กน้อยต่อเจียงซองเตียนแต่น้ำเสียงที่ไร้ความอดทนของเจียงซองเตียนได้กระตุ้นให้เธออีกครั้ง คุณคุณพูดอะไรนะ เมื่อได้ยินสิ่งที่เจียงยูเอ็กซินพูดเจียงซองเตียนรู้สึกตื่นเต้นมากจนตบโต๊ะจนแทบเท้า ถ้าเธอเชื่อฉันก็ไปหาแม่สิ เมื่อวางคำพูดเหล่านี้ลงเจียงหยูซินก็หันหลังและจากไป จีโย ทีเอส เบาๆและส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้เจ้าวังเจียงผู้นี้พูดไม่ออกจริงๆ เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะอยู่ที่นี่อีกต่อไป และจากไปพร้อมกับเจียงหอยู่ซิน เหลือเพียงเจียงซองเตียนอยู่ที่นั่นตามลำพังใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตกใจ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ค่อยๆตื่นขึ้นมา เมื่อนึกถึงสิ่งที่เจียงยูเอ็กซินพูดเมื่อกี้เขารีบวิ่งออกไปที่ประตูแทบจะบ้า จุดจุดจุดในขณะนี้เจียงยูเอ็กซินไม่ได้กลับไปที่กระท่อมที่แม่ของเธออยู่ แต่เดินไปรอบๆในคฤหาสน์ของเจ้าเมือง เจ้าไม่กลับไปดูหน่อยหรือ ปกติแล้วท่านเจ้าสำนักเจียงน่าจะมาถึงบ้านแม่ของเจ้าแล้ว จีโหยเดินข้างเจียงหยูซินและถามขณะที่เขาเดิน เลขที่ เจียงหยูซินส่ายหัว แม้ว่าเธอยังคงรู้สึกว่าเธอเกลียดผู้ชายคนนั้น แต่เธอก็สามารถบอกได้จากแม่ของเธอว่าผู้ชายคนนั้นห่วงใยแม่ของเธอมากมาโดยตลอด เมื่อชายคนนั้นเห็นว่าแม่ของเขาหายดีแล้วจริงๆจะต้องมีฉากน่ารังเกียจที่เขาไม่ชอบมากนัก ดังนั้นเธอจึงไม่วางแผนที่จะกลับไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผลลัพธ์ถือว่าดีเมื่อถึงเวลาฉันจะปรับแต่ง ยาเม็ดซีซวนชิงหลิง แอร์ละมันจะเป็นจุดจบที่สมบูรณ์แบบ จียูกล่าวว่า ว่ากันว่าแม้แต่ประธานสาขาเฉายังก็ไม่สามารถทำอะไรกับพิษร้ายสีดำได้ คุณรู้ได้อย่างไรว่าคิงลิงพิวสามารถลดพิษได้ จู่ๆเจียงยูเอ็กซินก็สนใจคำถามนี้และถาม เธอได้ยินจากจียูว่ายาเม็ดชิงหลิง นี้เป็นยาเม็ดกลางเกรดสองและประธานที่มีชื่อเสียงของสาขาเฉายังเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุอันดับสามทำไมเขาถึงไม่รู้เกี่ยวกับยาเม็ดชิงหลิง ไม่ใช่ว่าเขาจงใจไม่ต้องการช่วย ถ้ามันเป็นเรื่องจริงก็น่ารังเกียจเกินไป เพราะฉันควรเป็นคนเดียวในเมืองโบราณเฉายังที่รู้ยาแก้พิษพิษร้ายแรงของฮาชาแม้แต่ประธานสาขาเฉายังก็ไม่มีทางรู้ได้ฉันจะรู้ได้อย่างไรว่ามันเป็นความลับ จีโยพูดด้วยรอยยิ้มลึกลับ ยาพิษฮาชาจูมิงได้มาจากภรรยาของนายวังที่ถูกโจมตีด้วยฝ่ามือไฮเอสเอชเอจูมิงและทักษะอันลึกซึ้งของไฮเอสเอชเอจูมิงปามนั้นไม่สามารถเข้าถึงได้โดยผู้คนในเมืองโบราณเฉายังมากยิ่งขึ้นดังนั้น ไม่มีใครรู้ว่าจะใช้วิธีใดกับพิษนี้ พูดได้เพียงว่าระบบในร่างกายของเขามีพลังมากเกินไป และเขาสามารถเข้าใจยาแก้พิษที่เกี่ยวข้องได้เพียงแค่มองดูผู้ถูกวางยาพิษ ถ้าไม่พูดก็อย่าพูดนะไอ้พวกขี้แพ้ เจียงหยูซินส่งเสียง ที เอส เอส ออกมา เจียงหอยู่ซินคนตรงนั้นน่าจะเป็นน้องสาวของคุณใช่ไหม ในเวลานี้ฉันเห็นจีโยชี้ไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง และทันใดนั้นก็พูดขึ้น เมื่อได้ยินสิ่งนี้เจียงหยูซินก็มองไปในทิศทางที่จีโยชี้ทันที และพบว่าเป็นน้องสาวของเธอจริงๆ ในเวทีศิลปะการต่อสู้ที่อยู่ไม่ไกล มีสาวสวยคนหนึ่งในชุดสีแดงที่ดูเหมือนจะฝึกฝนเทคนิคดาบบางอย่าง ฝีเท้าของเจียงยูเอ็กซินค่อยๆเร็วขึ้น และเธอก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประสบการณ์ของน้องสาวของเธอจากการคาดเดาของจียูมาก่อนและความรู้สึกของเธอที่มีต่อน้องสาวของเธอก็ผิดปกติมากยิ่งขึ้น พี่สาวไม่พักก่อนเหรอ ในไม่ช้าเจียงยูเอ็กซินก็มาที่เวทีศิลปะการต่อสู้และตะโกนบอกเจียงยูที่กำลังฝึกดาบ คุณมาที่นี่ได้อย่างไร เมื่อได้ยินเสียงของเจียงยูเอ็กซินทันใดนั้นเจียงยูก็พูดด้วยใบหน้าที่ประหลาดใจเล็กน้อย ในความรู้สึกของเธอน้องสาวของเธอไม่ชอบสนามศิลปะการต่อสู้มากนัก และเธอก็ไม่ได้มาที่นี่มานานแล้ว อย่างไรก็ตามในเวลาต่อมาน้ำเสียงของเจียงยูก็เปลี่ยนไปและเขาพูดอย่างเฉยเมยว่าฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเรียกฉันว่าพี่สาว น้องสาว เจียงหยูซินอ้าปากเล็กๆของเธอเล็กน้อยราวกับลังเลที่จะพูด ในขณะนี้จีโยที่ตามมาก็พูดขึ้นว่าเจียงหยูอยู่ฉันคงเดาได้ว่าทำไมคุณถึงจงใจแกล้งทำเป็นละเลยน้องสาวของคุณ ทันใดนั้นลูกศิษย์ของเจียงยุยก็หดตัวลงเล็กน้อย เห็นได้ชัดว่าจียูได้บรรลุเป้าหมายแล้ว แต่เธอยังคงยืนกรานว่าฉันไม่ได้ตั้งใจแกล้งทำเป็นละเลยเธอ จุดจุดจุดบทที่ แปดสิบเอ็ด จียูฉันมีบางอย่างที่จะบอกคุณ ถ้าฉันจำไม่ผิดคุณคงไม่อยากให้พ่อของคุณผู้เป็นหัวหน้าวังเจียงเห็นว่าคุณสองคนสนิทกันมาก ดังนั้นคุณจึงจงใจแกล้งทำเป็นดูแคลนเจียงหอยู่ซิน จีโยพูดเบาๆ คุณอยากจะแกล้งแยกตัวออกจากเจียงหอยู่ซิน เพื่อที่คุณจะได้ทนเรื่องทั้งหมดนี้เงียบๆด้วยตัวเองใช่ไหม ในขณะนี้ดวงตาของเจียงยุยถูกขยับในที่สุดและเธอก็ไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้อีกต่อไป ดูจากรูปร่างหน้าตาของคุณแล้วดูเหมือนว่าฉันจะพูดถูก จียูยิ้มบางๆ เหตุผลที่เขาเดาได้ก็เพราะเขาไม่เห็นความรังเกียจในดวงตาของเจียงอยู่เลย และตอนนี้เจียงหอยู่เยโวก็เป็นปกติในช่วงแรกแต่จู่ๆก็กลายเป็นไม่แยแสในช่วงถัดมาทำให้ผู้คนมีความรู้สึกมีเจตนาอย่างมาก ถ้าพูดตามหลักเหตุผลแล้วถ้าเจียงหอยู่เยโวเกลียดน้องสาวของเธอจริงๆเธอคงไม่เป็นแบบนี้ เมื่อรวมกับสิ่งต่างๆเกี่ยวกับท่านเจ้าวังเจียงและภรรยาของท่านอาจารย์วัง เขาก็สามารถเดาได้ เจียงยูยูพูดไม่ออกเพราะจียูเธอไม่สามารถอ้าปากปฏิเสธได้เธอกัดริมฝีปากล่างของเธอเบาๆด้วยฟันขาวของเธอแล้วมองไปทางอื่น พี่สาวทำไมคุณถึงมีคุณธรรมเหมือนกับผู้ชายคนนี้ล่ะ เจียงหยูซินวางมือบนสะโพกของเธอทันทีโดยแสร้งทำเป็นโกรธ ด้วยรูปลักษณ์ปัจจุบันของเจียงยูเอ็กซินมันเหมือนกับว่าเธอกลายเป็นพี่สาวและกำลังสอนบทเรียนให้กับน้องสาวของเธอ เฮ้ทำไมจู่ๆถึงมายุ่งกับฉันล่ะ จีโยพูดด้วยสีหน้าสิ้นหวัง ทำไมพวกคุณถึงชอบอยู่คนเดียวทำไมไม่บอกฉัน เจียงหอยู่ซินถอนหายใจและพูดว่า แต่มันไม่สำคัญตอนนี้สถานการณ์ของแม่ดีขึ้นมากแล้ว และพ่อไม่ควรเป็นเหมือนเมื่อก่อน อันที่จริงเธอไม่ได้โกรธจริงๆแต่อารมณ์ของเธอซับซ้อนเล็กน้อย อะไรนะ คุณบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับแม่ของฉัน เจียงหออยู่ดูเหมือนไม่เชื่อในสิ่งที่เขาเพิ่งได้ยิน ด้วยสีหน้าไม่เชื่อ เป็นจีโยที่กลั่นยาวิเศษชนิดหนึ่งเป็นการส่วนตัว ซึ่งระงับพิษในร่างกายของแม่และตอนนี้แม่ก็พ้นจากอันตรายแล้ว เจียงหอยู่ซินกล่าว พ้นอันตรายแล้วเหรอ ริมฝีปากของเจียงหอยู่เยโว่สั่นเล็กน้อย และเธอพูดอย่างตื่นเต้น ฉันจะไปพบแม่ของฉัน ในระหว่างการกล่าวสุนทรพจน์เธอก็เพิกเฉยต่อทักษะการใช้ดาบที่เธอฝึกอยู่ และโยนดาบในมือของเธอทิ้งไปโดยตรง ฉันเห็นว่าเธอไม่รู้ว่าเธอใช้เทคนิคการเคลื่อนไหวอันทรงพลังแบบไหน และเธอก็หายไปจากสายตาหลังจากนั้นไม่นาน ไปเหรอหรือกลับไปกับพี่สาว ในเวลานี้จีโยถามเจียงหอยู่ซิน เจียงหอยู่ซินส่ายหัวเล็กน้อย ฉันจะไม่กลับไป ฉันยังอยากเดินเล่นกับคุณ อย่างไรก็ตามเธอไม่มีความกล้าที่จะพูดครึ่งหลังของประโยค อืม จีโยพูดอย่างสบายๆ มันไม่สำคัญสำหรับเขาเขาสามารถไปที่คฤหาสน์เฉียนหยวนการต่อสู้เมื่อใดก็ได้ภายในหนึ่งเดือน เขาไม่รีบร้อนแค่ผ่อนคลายสักหน่อยในช่วงสองสามวันนี้ จียูและเจียงยูเอ็กซินกำลังเดินเล่นไปตามเส้นทางสีเขียวพูดคุยและหัวเราะในบรรยากาศที่ดี เวลานี้เริ่มดึกแล้วและดวงอาทิตย์ที่กำลังตกก็ลอยอยู่ในอากาศเหมือนแผ่นหยก เมื่อมองดูฉากที่สวยงามตรงหน้าเธอ ดวงตาของเจียงยูเอ็กซินก็ค่อยๆเปลี่ยนไปที่ใบหน้าหล่อเหลาของจียูและด้วยเหตุผลบางอย่างเธอก็รู้สึกถึงความเร่งด่วนในใจของเธอ จีโย ฉันมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เจียงหยูซินพูดด้วยเสียงต่ำ ฉันเห็นว่าแก้มหยกของเธอแดงขึ้นเล็กน้อย และขนตายาวของเธอก็สั่นเล็กน้อย ทำให้เธอดูมีเสน่ห์และน่ารักยิ่งขึ้นภายใต้พระอาทิตย์ตกดิน อะไร เมื่อจีโยหันหน้าไปมองเจียงหยูซิน จู่ๆเสียงเย็นชาก็ดังมาจากด้านหลังไม่ไกล ในที่สุดก็พบคุณ เมื่อได้ยินว่ามีคนมาเจียงหยูซินก็สะดุ้งและเธอก็กลืนคำพูดที่เธอกำลังจะพูดออกไป จีโยมองย้อนกลับไปโดยไม่รู้ตัวและพบว่าเป็นคุณซูหยุนที่เดินจากด้านหลัง คุณพบที่นี่จริงๆเหรอ จีโยพูดด้วยความประหลาดใจ ทำไมฉันหาที่นี่ไม่เจอ คุณชูยุนพูดด้วยสีหน้าเย็นชา จากมุมมองของจียูยูชูยุนคนนี้อยู่ในความงามของภูเขาน้ำแข็งที่แท้จริง ไม่ว่าเธอจะเผชิญหน้ากับใครก็ตาม เธอมักจะรู้สึกอยากอยู่ห่างจากคนแปลกหน้าอยู่เสมอ ในทางตรงกันข้ามเจียงยุยนั้นแตกต่างออกไปแม้ว่าเจียงยุยมักจะมีใบหน้าที่เย็นชาแต่โดยพื้นฐานแล้วเธอก็แสร้งทำเป็น จริงๆแล้วเธอเป็นผู้หญิงธรรมดามาก ไม่ฉันแค่แปลกใจนิดหน่อย จียูกล่าวว่า คุณว่างเมื่อไหร่ ฉันมีเรื่องจะถามคุณ คุณซูหยุนถาม จุดจุดจุด บทที่ แปดสิบสอง สงครามระหว่างผู้หญิงสองคน ใช้ได้ในขณะนี้ จียูกล่าวว่า เอาละคุณมากับฉันตอนนี้เลย หลังจากพูดจบยูชูยุนก็หันหลังกลับอย่างรวดเร็วและต้องการออกไป แต่ในขณะนี้จู่ๆเธอก็สัมผัสได้ถึงคลื่นแห่งความเกลียดชัง ซึ่งเธอสัมผัสได้จากหญิงสาวที่อยู่ข้างๆจีโย คุณชูยุนมองไปที่เจียงยูเอ็กซินด้วยสายตาเย็นชาและค่อยๆพูดว่า ถ้าฉันจำไม่ผิดคุณควรเป็นเจียงยูเอ็กซินสุภาพสตรีคนที่สองของคฤหาสน์ของเจ้าเมืองใช่ไหม มันคือฉัน เจียงยูเอ็กซินจ้องไปที่ยูชูยุนอย่างรวดเร็วดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเกลียดชัง คุณคือพ่อมดนักเล่นแร่แปรธาตุยูชูยุนที่มีชื่อเสียงไม่สะดวกอะไรที่จะพูดคุยกับจียูโดยตรงที่นี่ คุณชูยุนขมวดคิ้วเล็กน้อยเธอไม่รู้ว่าทำไมเด็กผู้หญิงตรงหน้าเธอถึงมีความเกลียดชังต่อเธออย่างรุนแรงขนาดนี้ เธอจำไม่ได้ว่าเธอเคยรุกรานใครในคฤหาสน์ของเจ้าเมือง บางสิ่งไม่สะดวกที่จะพูดต่อหน้าฝูงชน คุณชูยุนพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา หมายความว่าไงคิดว่าฉันเป็นคนเกียจคร้านเหรอ เจียงหยูซินพูดด้วยใบหน้าไม่พอใจ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะกำหนดเป้าหมายคุณ เรื่องนี้ไม่สามารถเปิดเผยให้ใครเห็นได้ยกเว้นฉันและเขา การแสดงออกของคุณชูยุนยังคงเหมือนเดิม คุณรออยู่ที่นี่ก่อนแล้วฉันจะมาหาคุณทีหลัง ทันใดนั้นจีโยก็พูดกับเจียงหยูซิน ในขณะนี้จีโยยังคงไม่ตระหนักถึงความร้ายแรงของปัญหา เขาแค่งงเล็กน้อยทำไมเจียงยูเอ็กซินถึงมีปัญหากับยูชูยุนทันทีที่พวกเขาพบกัน เห็นได้ชัดว่าทั้งสองไม่เคยพบกันมาก่อน เมื่อได้ยินสิ่งที่จียูพูดเจียงยูเอ็กซินก็ผงะเล็กน้อย ทันใดนั้นเธอก็ค่อยๆลดศีรษะลงและเงียบไปครู่หนึ่งจากนั้นจึงเดินจากไปอย่างรวดเร็วโดยไม่พูดอะไรสักคำ หลังจากเดินไปมาเป็นระยะทางที่ไม่รู้จักเจียงยูเอ็กซินก็มาถึงบ่อน้ำแล้วค่อยๆชะลอความเร็วลง ฉันได้ยินเพียงเธอบ่นกับตัวเอง จริงๆแล้วทำไมฉันต้องสนใจไอ้สารเลวนั่นด้วย ไอ้สารเลวนั่น ท่ามกลางเสียงพึมพำและบ่นจู่ๆเจียงยูเอ็กซินก็นึกถึงสิ่งที่เธอต้องการจะพูดเมื่อกี้ถูกขัดจังหวะโดยผู้หญิงคนนั้นยูชูยุน เมื่อนึกถึงไอ้สารเลวของจียูที่ยังช่วยเหลือผู้หญิงคนนั้นอยู่ เขาก็ยิ่งโกรธมากขึ้นและกระทืบเท้าด้วยความโกรธ ไอ้สารเลว ไอ้สารเลว สารเลว สารเลว จุดจุดจุด ในอีกด้านหนึ่งจีโยมองไปที่ทิศทางที่เจียงหยูซินจากไป และอดไม่ได้ที่จะกังวลเล็กน้อย ตอนนี้เขารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติกับเจียงหยูซิน แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าทำไมเจียงหยูซินถึงเป็นเช่นนั้น เขาวางแผนที่จะจัดการเรื่องให้เสร็จโดยเร็วแล้วไปที่เจียง หอยูซิน ไม่ควรมีใครอยู่ใกล้ๆดังนั้นเรามาคุยกันตรงนี้กันดีกว่า ในเวลานี้ยูชูยุนพูดว่า คุณยังจำสิ่งที่ฉันบอกคุณเป็นการส่วนตัวในเวลานั้นได้หรือไม่ จำไว้ว่า คุณบอกว่าเมื่อฉันเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุอันดับสอง ฉันมีเรื่องสำคัญมากที่จะถามฉัน จีโยคิดอยู่พักหนึ่งแล้วพูด ถูกต้อง คุณชูยุนพูดว่า แล้วตอนนี้ความสำเร็จในการเล่นแร่แปรธาตุของคุณถึงระดับใดแล้ว มันทะลุไปแล้ว จีโยพูดอย่างสบายๆ ดีมาก คุณชูยุนพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ ก่อนที่ระดับการเล่นแร่แปรธาตุของอีกฝ่ายจะใกล้เคียงกับนักเล่นแร่แปรธาตุระดับต่ำอันดับสองมาก และตอนนี้อีกฝ่ายบอกว่าเขาทะลุทะลวงไปแล้ว มันจะต้องทะลุผ่านไปถึงระดับต่ำอันดับสองแล้ว นักเล่นแร่แปรธาตุระดับ เพียงแต่สิ่งที่โยซูหยุนไม่สามารถจินตนาการได้ก็คือ จีโยอยู่ห่างไกลจากการก้าวไปสู่นักเล่นแร่แปรธาตุอันดับสอง แต่ก็ใกล้เคียงกับนักเล่นแร่แปรธาตุอันดับสามแล้ว สิ่งต่อไปฉันหวังว่าคุณจะฟังให้ดี น้ำเสียงของยูชูยุนกลายเป็นเรื่องจริงจังทันที กรุณาพูด จีโยพยักหน้า คุณควรรู้ว่ากิลนักเล่นแร่แปรธาตุของเราในเมืองโบราณเฉาหยางเป็นเพียงสาขาหนึ่ง ดังนั้นจึงเรียกว่าสาขาเฉาหยาง คุณชูยุนกล่าว จุดจุดจุด บทที่ แปดสิบสาม เจียงเยว่ซินโกรธ มีเมืองโบราณมากมายในจักรวรรดิชางลัน และเมืองโบราณแต่ละเมืองก็มีกิลนักเล่นแร่แปรธาตุ แม้ว่าพวกเขาทั้งหมดจะอยู่ในกลุ่มเดียวกันในการวิเคราะห์ขั้นสุดท้าย แต่ก็ยังมีการต่อสู้ที่ดุเดือดระหว่างพวกเขา คุณชูยุน พูดต่อ จีโยฟังอย่างเงียบๆโดยไม่ส่งเสียงใดๆ แม้ว่าอีกฝ่ายจะไม่ได้พูดถึงประเด็นหลักของเรื่องนี้ แต่เมื่อได้ยินว่าอีกฝ่ายได้นำกิลนักเล่นแร่แปรธาตุของจักรวรรดิคังลันเข้ามาทันทีที่เขาเปิดปาก เขาก็รู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็ก ผู้ที่เป็นตัวแทนมากที่สุดและผู้ที่มีการแข่งขันที่ดุเดือดที่สุดคือการประชุมนักเล่นแร่แปรธาตุ ยูทูยุนกล่าวต่อ การประชุม Dao of Alchemy ประจำปีจัดขึ้นร่วมกันโดยสาขานักเล่นแร่แปรธาตุทั้งหมดของอาณาจักรคังแล่นนักเล่นแร่แปรธาตุแต่ละสาขาส่งนักเล่นแร่แปรธาตุรุ่นเยาว์เป็นตัวแทนเพื่อเข้าร่วมในการประชุม Dao of Alchemy ไปที่สมาคมนักเล่นแร่แปรธาตุเพื่อศึกษาต่อ เมื่อได้ยินสิ่งที่ยูชูยุนพูดดูเหมือนจียูจะเข้าใจอะไรบางอย่าง ดังนั้น คุณวางแผนที่จะขอให้ฉันเข้าร่วมการประชุมนักเล่นแร่แปรธาตุ จีโยถามอย่างไม่แน่นอน ถูกต้อง ยูชูยุนพยักหน้าและพูดว่า พรสวรรค์ในการเล่นแร่แปรธาตุของคุณดีมาก หากคุณและฉันตั้งทีมเพื่อเข้าร่วมในการประชุมนักเล่นแร่แปรธาตุนี้ คุณจะมีโอกาสได้รับการจัดอันดับ ทำไมถึงเป็นทีม มีแค่การแข่งขันคู่และไม่มีการแข่งขันเดี่ยวเหรอ จีโยถามอย่างสงสัย คุณชูยุนส่ายหัวและพูดว่า ไม่การประชุมนักเล่นแร่แปรธาตุมีทั้งการแข่งขันเดี่ยวและคู่ แต่มีสัตว์ประหลาดและอัจฉริยะมากเกินไปที่เข้าร่วมในการแข่งขันเดี่ยว และการแข่งขันนั้นโหดร้ายมากเมื่อเทียบกับความยากขององค์การแข่งขันสองครั้ง มันง่ายกว่า เป็นเช่นนั้น แล้วการประชุมนักเล่นแร่แปรธาตุจะเริ่มเมื่อใด จียูกล่าวว่า ครึ่งเดือนต่อมาการประชุมนักเล่นแร่แปรธาตุในปีนี้จะเริ่มต้นขึ้น และจะจัดขึ้นในเมืองโบราณยาโอริ ซึ่งอยู่ใกล้กับเมืองเชาหยางโบราณของเรา มันจะไม่ทำให้การเดินทางของคุณไปยังเฉียนหยวนหอวู่ฟู่ล่าช้า คุณชูยุนกล่าว เอาละมาถึงคำถามแล้วรางวัลล่ะ จีโยพูดตรงมาก หากคุณต้องการให้เขาช่วยเหลือเว้นแต่คุณจะใจดีกับเขาคุณจะพูดอย่างมีรางวัล หากไม่มีค่าตอบแทนเพียงพอแม้ว่าอีกฝ่ายจะเป็นผู้หญิงที่สวยเขาก็จะไม่ทำหน้าเมินแม้แต่น้อย คุณไม่ต้องกังวลเรื่องเงินเดือน สีหน้าของยูชูยุนไม่ได้เปลี่ยนไปเลยดูเหมือนว่าเขาจะเตรียมพร้อมสำหรับมันแล้ว นี่คือรอยมือเล่นแร่แปรธาตุระดับสอง ชิงกวงหยิน หากคุณตกลงที่จะเข้าร่วมการประชุมการเล่นแร่แปรธาตุกับฉัน รอยมือเล่นแร่แปรธาตุนี้จะมอบให้คุณเป็นของขวัญ เธอหยิบหนังสือโกงออกมาจากกอกของเธอแล้วพูดว่า นอกจากนี้ถ้าเราประสบความสำเร็จในการชนะอันดับในการประชุมนักเล่นแร่แปรธาตุ รางวัลทั้งหมดจะเป็นของคุณและฉันไม่ต้องการสิ่งใดเลย ทำข้อตกลง จีโหยหยิบหนังสือลับของ ชิงกวงหยิน ด้วยมือเดียวและตอบตกลงทันที รอยมือการเล่นแร่แปรธาตุมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับนักเล่นแร่แปรธาตุ หากคุณต้องการเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุ คุณต้องเรียนรู้ลายมือเล่นแร่แปรธาตุก่อน เมื่อจีโยได้รับการเลื่อนตำแหน่งผ่านระบบเป็นครั้งแรกให้เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุอันดับหนึ่ง เขามีรอยมือนักเล่นแร่แปรธาตุของเขาอยู่แล้ว แต่นั่นเป็นเพียงรอยมือการเล่นแร่แปรธาตุขั้นพื้นฐานที่สุด แอลมันไม่ได้ช่วยอะไรเขาได้มากนัก ในแง่ของคนธรรมดารอยมือนักเล่นแร่แปรธาตุเป็นหนังชอนิดหนึ่งที่สามารถเพิ่มความสามารถของนักเล่นแร่แปรธาตุได้ รอยมือนักเล่นแร่แปรธาตุระดับกลางระดับสอง คำอวยพรนั้นน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง เพียงพอที่จะทำให้นักเล่นแร่แปรธาตุในเมืองโบราณชาวหยางต่อสู้อย่างหนักเพื่อผนึกชิงกวงนี้ แม้ว่า จี ยู จะสามารถกระตุ้นอัตราความสำเร็จขององค์การเล่นแร่แปรธาตุได้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่าเมื่อกลั่นยาอายุวัฒนะแต่ชิงกวงหยินนี้ยังคงมีผลอย่างมากต่อเขาเช่นการปรับปรุงความเร็วขององค์การเล่นแร่แปรธาตุ การควบคุมความร้อนและด้านอื่นๆ ถ้าอย่างนั้นก็ตกลงกัน โยซูหยุนพูดว่าหลังจากผ่านไปครึ่งเดือนอย่าลืมมาหาฉันที่สาขาเชาหยาง อืม จีโยพยักหน้าตอบ ยังไงก็เถอะมีอีกเรื่องหนึ่ง ในเวลานี้ดูเหมือนโยซูหยุนจะนึกถึงบางสิ่งบางอย่างขึ้นมา เมื่อสมาชิกในครอบครัวเฉินต้องการตัวคุณ ฉันบังเอิญกำลังล่าถอยดังนั้นฉันจึงไม่สามารถช่วยคุณได้ในเวลานั้น เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เธอก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมเธอต้องอธิบายเรื่องนี้ให้อีกฝ่ายฟัง งั้นฉันไปก่อนนะ ก่อนที่จียูจะพูดได้ยูชูยุนก็ล่องลอยไป หลังจากเรื่องจบลง จีโยก็ค้นหาทันทีในทิศทางที่เจียงหยูซินจากไป หลังจากนั้นไม่นานเขาก็พบเจียงหยูซิน ในเวลานี้เจียงหยูซินเตะก้อนกรวดข้างสนามดูเหมือนเธอจะโกรธ จุดจุดจุด บทที่ แปดสิบสี่ ลายมือนักเล่นแร่แปรธาตุ ชิงกวงหยิน นี่ก็ดึกแล้วใกล้ถึงเวลากลับแล้ว จีโยเดินไปทางเจียงหยูซินแล้วพูดว่า ทันใดนั้นเมื่อได้ยินเสียงของจียูที่อยู่ข้างหลังเธอเจียงยูเอ็กซินก็เกือบจะสะดุ้ง จนถึงตอนนี้เธอยังไม่สงบลงอย่างสมบูรณ์ ทำหน้ามุ่ยและพูดว่า คุณยังรู้วิธีกลับมาทำไมคุณไม่กลับไปกับผู้หญิงคนนั้นล่ะ ฉันจะทำอย่างไรกับเธอ จีโยไม่สนใจมากนัก ไปเถอะแม่ของคุณจะกังวลหากสายเกินไป เมื่อพูดอย่างนั้นจีโยก็เดินไปด้านหน้า หัวข้อถูกเปลี่ยนโดยไม่ได้ตั้งใจโดยจียูและเจียงยูเอ็กซินไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดังนั้นเธอจึงทำได้แค่ทำตามเท่านั้น ไม่นานทั้งสองก็กลับถึงกระท่อม เมื่อเข้าใกล้ด้านนอกบ้านเจียงหยูซินก็ค่อยๆหยุด จีโยก็หยุดแล้วพูดกับเจียงหยูซิน เข้าไปข้างในพ่อและน้องสาวของคุณควรอยู่ข้างในด้วย อืม เจียงยูเอ็กซินหายใจเข้าช้าๆเดินเข้าไปในกระท่อมอย่างก้าวย่าง จีโยไม่ได้เข้าไปกับเขาแต่หันหลังกลับและจากไป ท้ายที่สุดแล้วมันเป็นครอบครัวของคนอื่นอยู่ข้างใน ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องให้เขาเข้าไปร่วมสนุกอย่างจริงจัง หลังจากนั้นจีโยก็เดินออกจากคฤหาสน์ของเจ้าเมือง เขากำลังจะไปหาที่อยู่บนถนนและเขาไม่อยากพึ่งคนอื่น ตอนนี้จีโยไม่มีเหรียญทองเลยเขาพบโรงแรมสุ่มที่จะเช่าห้องเป็นเวลาหนึ่งเดือน เขาจะออกจากเมืองโบราณเฉายังเพื่อไปที่เคียนหยวนมาเที่ยวแมนชั่นในเวลาไม่เกินหนึ่งเดือนดังนั้นเขาจึงเช่าเพียงเดือนเดียวเท่านั้น หลังจากจ่ายค่าเช่าแล้วจีโยก็เดินเข้าไปในห้องของเขา ฉันพบว่าสภาพแวดล้อมที่นี่ก็ไม่เลว ค่อนข้างน่าพอใจคุ้มค่ากับเงินที่เสียไป เมื่อนั่งอยู่บนเตียงจีโยก็เปิดหนังสือลับแห่งลายมือการเล่นแร่แปรธาตุชิงกวงหยินที่คุณซูหยุนให้ไว้ก่อนหน้านี้ทันที ติง อาจารย์ได้ดูหนังสือลับของรอยมือการเล่นแร่แปรธาตุระดับสอง ชิงกวงหยิน และกระตุ้นความสามารถในการเข้าใจถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่า อัญประกาศคู่ ติงขอแสดงความยินดีด้วยอาจารย์คุณประสบความสำเร็จในการเข้าใจรอยมือการเล่นแร่แปรธาตุระดับกลางระดับสอง ชิงกวงหยิน อัญประกาศคู่ หลังจากมองดูอีกครั้งจีโยก็ได้เรียนรู้ ผนึกชิงกวง จากนั้นเขาจะปรับแต่งยาอายุวัฒนะเพื่อลองใช้มือของเขา เพื่อดูว่าผนึกชิงกวงนี้จะมีประสิทธิภาพเพียงใด ฉันเห็นว่าเขาหยิบเตาเล่นแร่แปรธาตุและวัสดุเล่นแร่แปรธาตุออกจากแหวนทันที จากนั้นจึงเริ่มกลั่นผงจูซวน ติง ตรวจพบว่าปรมาจารย์ได้เริ่มปรับแต่งเม็ดยาระดับสอง จูซวนซาน และอัตราความสำเร็จขององค์การเล่นแร่แปรธาตุเพิ่มขึ้น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่า อัญประกาศคู่ ติง ปรมาจารย์ใช้ลายมือเล่นแร่แปรธาตุระดับสอง ชิงกวงหยิน และรอยมือเล่นแร่แปรธาตุระดับกลางระดับสอง ชิงกวงหยิน ได้รับคะแนนประสบการณ์ สามร้อยดอกจันเก้าเก้าเก้าครั้ง ในขณะที่กลั่นยาอายุวัฒนะจีโยก็ทำรอยมือนักเล่นแร่แปรธาตุ ผนึกแสงสีฟ้า และมองเห็นแสงสีฟ้าจางๆปรากฏขึ้นบนมือของเขา ประมาณสิบนาทีต่อมา ติง ปรมาจารย์ได้ขัดเกลายาอายุวัฒนะเกรดต่ำเกรดสอง จูซวนซาน ได้สำเร็จและมูลค่าประสบการณ์ที่ได้รับจากความสำเร็จของยาดาว สองร้อยดอกจันเก้าเก้าเก้าครั้ง ใช้เวลาเพียงสิบนาทีในการปรับแต่งน้ำอมฤตเกรดต่ำเกรดสอง และจีโยก็แสดงความสุขทันที คุณรู้ไหมก่อนหน้านี้เขาใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีในการสกัดผงรวบรวมล้ำลึกได้สำเร็จ เมื่อเปรียบเทียบกับในอดีตประสิทธิภาพในการเล่นแร่แปรธาตุของเขาเพิ่มขึ้นอย่างน้อยสองเท่า และทั้งหมดนี้นำมาให้เขาโดยรอยมือนักเล่นแร่แปรธาตุชิงกวงหยิน จะเห็นได้ว่ารอยมือนักเล่นแร่แปรธาตุระดับกลางของอันดับสองนี้ยังคงทรงพลังมาก และฉันยังไม่ได้ยกระดับอาณาจักรชิงกวงหยิน หากฉันยกระดับไปสู่อาณาจักรสุดท้าย ถึงจุดสุดยอดมันจะไม่ยอดเยี่ยมเหรอ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้จีโยก็เริ่มฝึกฝนรอยมือนักเล่นแร่แปรธาตุชิงกวงหยินทันที ติง ปรมาจารย์ได้ดู รอยมือการเล่นแร่แปรธาตุระดับกลางระดับสอง ตราประทับชิงกวง และมูลค่าประสบการณ์ที่ได้รับจาก รอยมือการเล่นแร่แปรธาตุระดับกลางระดับสอง ตราประทับชิงกวง หนึ่งดอกจันเก้าเก้าเก้าครั้ง อัญประกาศคู่ ติง ปรมาจารย์ได้ดู รอยมือการเล่นแร่แปรธาตุระดับกลางระดับสอง ตราประทับชิงกวง และมูลค่าประสบการณ์ที่ได้รับจาก รอยมือการเล่นแร่แปรธาตุระดับกลางระดับสองตราประทับชิงกวงหนึ่งดอกจันเก้าเก้าเก้าครั้ง อัญประกาศคู่ อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ ติง ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ ลายมือเล่นแร่แปรธาตุระดับกลางระดับสอง ชิงกวงหยิน ได้ประสบความสำเร็จในการทะลวงเข้าสู่ขอบเขต ประสบความสำเร็จเล็กน้อย อัญประกาศคู่ หลังจากนั้นเป็นเวลานานในที่สุดจียูก็ยกระดับขอบเขตของชิงกวงหยิน เป็นประสบความสำเร็จเล็กน้อย มันยังช้าเกินไปที่จะปรับปรุงอาณาจักรด้วยการอ่านหนังสือโกงเพื่อรับคะแนนประสบการณ์ มันเร็วกว่าที่จะได้รับคะแนนประสบการณ์จากการใช้ตราประทับชิงกวง โดยตรง จิโย่คิดกับตัวเอง เพียงแต่ว่าต้องใช้ลายมือเล่นแร่แปรธาตุในการกลั่นยาอายุวัฒนะ ไม่เช่นนั้นก็ไม่มีความหมาย แต่ตอนนี้เขาไม่มีวัสดุเล่นแร่แปรธาตุติดอยู่ และเขาต้องซื้อวัสดุเล่นแร่แปรธาตุอีกครั้ง นอกจากนี้แม้ว่าเขาจะยังมีเหรียญทองหลายร้อยเหรียญอยู่บนร่างกายของเขา แต่ก็ต้องเพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายรายวัน แต่เหรียญทองหลายร้อยเหรียญเหล่านี้น้อยเกินไปที่จะซื้อวัสดุการเล่นแร่แปรธาตุ ตอนนี้จียูต้องไปที่เทือกเขามอนสเตอร์บีสเพื่อตามล่าและฆ่าสัตว์ประหลาดเพื่อรับเหรียญทอง บีของเฉินหอยานยังไม่ตายและเขาจะกลับมาอีกในอนาคตอันใกล้นี้ ตอนนี้ฉันพักผ่อนเพียงพอแล้ว จียูพึมพำกับตัวเอง ฉันจะออกเดินทางสู่เทือกเขามอนสเตอร์บีสในเช้าวันพรุ่งนี้และผจญภัยเข้าไปในพื้นที่ด้านใน ด้วยความแข็งแกร่งของฉันในปัจจุบัน มันไม่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่ในการเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดอันดับสองส่วนใหญ่